รอดเซลลูไลท์หายได้นะ ยากอะแสนสาหัส ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆของโยทุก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 คนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชิค่ะเย้ วันนี้นะคะโยก็รู้สึก active มากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจที่สำคัญมากหนึ่งภารกิจนะคะ ซึ่งโยเนี่ยรับคำท้ามาจาก Vaseline Thailand ค่ะทุกคน ซึ่งคำท้านี้นะคะก็คือว่า seven day possible challenge ภารกิจพิชิตผิวสวยใสค่ะเฮ้ย โดยนะคะเขาท้ามาว่าให้เราเนี่ยออกไปทำกิจกรรม outdoor นะคะ โดยไม่ต้องกลัวผิวโดนทำร้าย คือต้องใส่ชุดแบบเนี้ยไปเผชิญกับแสงแดดเนาะ ไปเผชิญกับฝนฟ้าอากาศนะคะ โดยไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยผิวเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนแรกที่ได้รับคำท้านะคะ เราก็อุ๊ยตังหงิดตังหงิดในใจว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรอ เพราะว่าเราเป็นคนที่รักผิวมากๆนะทุกคน ไม่ว่าเราจะออกแดดไปใช่ปะเราก็จะแบบอุ๊ยใส่เสื้อคลุม ทาครีมกันแดดนะคะ หรือว่าวิ่งหลบแดด แต่อันนี้เขาบอกว่าไม่ต้องวิ่งหลบแดดลูกสาว เรามีตัวช่วยดีๆนะคะ ซึ่งทางวัสลีนเขาส่งนี้มาให้ค่ะทาดานนี่นะคะก็เป็น Vaseline Healthy Bright ยู วี Lightening Plus นะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นสูตรใหม่นะคะ มีกูต้าโกลนะคะ เทคโนโลยีที่จะทำให้ผิวของเรานะคะ กระจ่างใสขึ้น หนึ่ง ระดับภายใน เจ็ด วันค่ะทุกคน ดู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 เจ้าตัววาสลีนตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยบำรุงซ่อมแซม ผิวที่โดนทำร้ายจากแสงแดด เออทำให้เรานะคะ ออกไปเผชิญกิจกรรมกลางแจ้งได้อย่างสบายใจ ก็ท้ามาแบบนี้แล้วเราก็ต้องรับคำท้าค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราจะไปเล่นนะคะ ก็น่าจะเป็นเล่นเซิร์ฟนะนะคะ อยากเล่นน้ำพอดีเออเดี๋ยวเราก็จะไปหาชุดว่ายน้ำที่นู่นเลยนะคะ เขาชูมาว่าจะต้องโชว์ผิวนะคะ แต่เราก็ยังกลัวขอท้าไปก่อนละกันนะคะ ครั้งหนึ่ง บำรุงก่อนออกแดดไปเลยนะคะ ทุกคน ส่วนสถานที่ที่เราจะไปเล่นนะคะ ก็ชื่อว่า Flow House นะคะ ก็เป็นกีฬาเซิร์ฟกลางกรุงนะคะ ทุกคนนี่พาไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปทำภารกิจพิชิตผิวสวยใสกลูต้าไปครับ ไปเจอกันที่ Flow House เลยค่ะฟิว ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้ว Flow House ค่ะ นี่ทำไมแบบไม่เปิดผิวมาเหมือนหนูหนู
ค่ะเอาคุณโยใช้อะไรอะลูก ถึงกล้าเปิดผิวอ่ะ
ไม่ได้ขายของเลยค่ะ วัสลีนค่ะ
โอ้ยใช้ดีไหม
ใช้ดีมากวันนี้ก็คือพร้อมเปิดผิวเลยนะคะ วันนี้เล่นเซิร์ฟครั้งแรก พี่ปอยว่ายากไหม
ยากเพราะพี่ปอยอะเคยเล่นมาก่อน
หนูก็คิดว่าน่าจะยากนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาเล่นของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูชุดว่ายน้ำดีกว่า ยังไม่ได้พกชุดว่ายน้ำมาเลย ตอนนี้เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ให้ดู โชว์ผิวมาก งง ก็เดี๋ยวจะถึงคิวเราแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมาก คือดูเขาเล่นก่อนหน้านี้คือยากอยู่นะ เหมือนมันต้องใช้แบบร่างกายหลายๆส่วนนะทุกคน เดี๋ยวจะลองดูค่ะว่าทำได้ไหม ไปไปดีกว่า หล่อนเซลลูไลท์หายได้นะตอนช่วงนอนอะเซลลูไลท์หายได้เลยอะเพราะน้ำแรงมากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รอบสองเป็นไง
รอบสอง ไปเลยค่ะรอบใหม่เอาใหม่
เก่งกว่ารอบแรกวะ
เขาห้ามเกร็งเขาห้ามปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ยมันต้องบังคับแค่บางส่วนแต่ร่างกายเรามันสั่งให้ไปหมด
แต่ต่อไป มันไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ยากอ่ะยืนแล้ว หนูว่ามันต้องมามากกว่าหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราต้องมาตามนักรบที่มีบาดแผลแต่พี่เขาบอกว่าถ้าย่อตัวลงมาจะลงไม่เจ็บแต่เมื่อกี้ก็เจ็บแต่ไม่มากค่ะได้อยู่ แสนสาหัสพอสมควรนะคะทุกคน คือแบบว่าไม่คิดว่าการเล่นเซิร์ฟมันจะแบบยากขนาดนี้มันต้องอยู่ในกับการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกก็น่าค่ะถือว่ามาประสบการณ์เนาะตอนนี้ก็หิวมากๆเลยค่ะ
พี่ปอยเล่นเสร็จแล้ว
ว่าเป็นไงลูกแล้วหิวมาก
หิวมากกินข้าว
วันนี้มีอะไรให้กินคะ
เยอะแยะมากมายเลือกได้เลย
โหที่นี่มีอาหารต่างๆนานาใช้พลังงานไปเยอะนะคะเราก็ต้องกินข้าวเนาะไปเดี๋ยวยังไงเราขอตัวพักกินข้าวก่อนนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้งของโยนะคะทุกคนนี่ก็เป็นครั้งแรกรู้สึกสนุกนะแต่มันต้องมาซ้ำอีกรอบนึงเพราะว่ากิจกรรมค่อนข้างที่จะเล่นยากนะคะแล้วก็แบบส่วนตัวโยนะเหมือนแบบ control ลำบากนะคะตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนี่เราก็ทาวัสลีนจ้า อย่าลืมนะคะทุกคนเล่นกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าผิวโดนทำร้ายมานะคะก็ต้องบำรุงด้วยนี่ค่ะวัสลีนสูตรใหม่กูต้าโกค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบแล้วนะคะ เจ็ด วันสำหรับการใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Vaseline Healthy Bright ยู วี Lightening Plus นะคะ ความรู้สึกก็คือว่าตามอย่างที่เขาพูดจริงๆค่ะว่าผิวของเรานะคะ มีความกระจ่างใสขึ้น หนึ่ง ระดับนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมละมุนมากๆนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะทาง Vaseline Thailand นะคะเขาก็มีกิจกรรม seven Day Possible Challenge เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ โพสต์รูปหรือคลิปวิดีโอนะคะ อวดผิวใสกูต้าหลังใช้วาสลีนสูตรใหม่กูต้าโกลพร้อมบอกกิจกรรม outdoor ที่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปทำมากที่สุดค่ะ โพสต์ของใครนะคะที่ create นะคะ โดนใจทีมงานวาสลีนไทยแลนด์นะคะ ก็เตรียมแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวแบบ Exclusive กับทางวาสลีนไทยแลนด์ได้เลยค่ะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมนะคะโยก็จะทิ้งไว้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมที่แบบละเอียดยิบนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage ของทางวัสลีนไทยแลนด์ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะมีถึงสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ ร่วมกิจกรรมปังๆแบบนี้กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปแล้วนะคะใครอยากผิวดีก็ต้องวาสลีนนะคะ เพราะว่าวาสลีนผิวดีชีวิตก็สุดค่ะ